กับสวัสดีค่ะ คุณยายไร่ค่
สวัสดีจ้าจ้า
สวัสดีค่
ะ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้
ะ ค่
สวัสดี
าจ้
ะสวัสดีค่
ค่ะ คุณยายไล่
า
ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้เดินทางทีมงานก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายไร่เนาะค่ะก็พอดีค่ะท่านผู้ชมก็เห็นคุณยายเพิ่นย่างอยู่ข้างทางเนาะค่ะก็เลยได้เอิ้นใส่คุณยายแวะถามไถ่เนาะค่ะว่าฝนตกค่ะท่านผู้ชมฝนกำลังเซาเนาะค่ะ คุณยายฝันจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมมาฟังหน่อยค่ะ
อุ้ยแม่ก็ไปแล้วเนาะ ไปนั่นล่ะ แม่นั่น มีเห็นเห็นปลาหลายได้แม่นี่เอาไหมได้เห็นปลาหลาย เอาแหมาแล้วบาทนี่เออแหมามาเอา
ค่ะ
บาทนี้คนสามคนมาอีกได้เออสามคนมาอีกอยู่ บาทนี้ อะเอาอย่างไรยายเพิ่นว่า ว่าจะเอาปลาตัว
ค่ะ
แม่ก็ตีว่าคนสามคนนี่ที่เอาก็บ่เอา เอาสามคนนี่แม่แปลว่าสามแปดห้าก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
อันอันสิผู้เฒ่านั่น เพิ่นมาน่ะก็เพิ่นบ่ตอบบ่ได้ดอกเนาะก็ผู้เก่าแม่นั่นละว่าหาบ่ห้อยคือเก่า
ผู้ผู้เก่าเนาะ
ผู้ชาย
เออ
โอ้ผู้เก่า
ก็ผู้ชายแล้วก็จะที่จะทางแม่นี่แล้วเออ
โอ้ค่ะค่ะ
เอาแม่ก็ตีเป็นเก้าเก้าแปดห้าก็ได้แล้วลูก
ค่ะ
ผู้เฒ่าบ่
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเนาะ
เอาเป็นเก่า
เอาไปเก้าซะ
ค่ะ
ค่ะ
เสาสามเก้าครั้งแรกนี่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแน่นอนนี่เก้าแปดห้าอย่าลืมนะจ๊ะ
ค่ะ
เน้นคักแม่นบ่คะเก้าแปดห้านี่
ค่ะ
โอ้ยก็สั่นตัว สิให้แม่
ค่ะ
บัดนี้
แป้จังไดอีกบัด
ผู้เพิ่นมาสามคนนั่นเป็นผู้ชายทั้งสามบ่คะคุณยาย
บ่บ่ใช่สักสามดอก ทับกันอยู่นั่นล่ะผู้หญิง
เป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะค่ะ
เป็นผู้หญิงก็สร้าง ผู้ชายก็สร้างสามคนแม่ตีแล้ว
แต่ว่าหนึ่งในสามนั่นเป็นผู้เก่า
เออผู้เขานี่ให้แน่น่ะแม่นี่ล่ะ
อ๋อเพิ่
อ๋อค่ะ
เออ
นสงสัยรอบนี้เพิ่นสิเอาหมู่มานำเนาะค่ะคุณยาย
พระเจ้าหมูมันเอาอะไรตัว
ค่ะ
ใครจะไปจากไหนหมูเนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เออแม่ก็จากไหนหมูคือกันไหน
ค่ะ
ค่ะ
เออที่ปันซาฮาบ่ลือแม่วะ
ค่ะ
เออ
บัดนี้คุณยายไปทุ่งไร่ทุ่งนานี่สิไปตึกแหแม่นบ่คะหรือไปตึกมาแล้ว
โอ้ยไปตึงมาแล้วลูกเอ้ย ว่าอยากเอาแหมาตุ้ม
ค่ะ
เพราะได้ปลานะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แม่ก็ได้อีหลีปลาน่ะปลาเป็ดแหหา
ค่ะ
อ่าสามคนก็ตีที่ล่ะสามเป็ดหากันได้ตัว
ได้หลายบ่คุณยายปลา
โอ้ก็ได้พอดีพองามแล้ว แม่ก็เอาบักลายอยู่ได้ดิลูก
ค่ะ
เท่าเลยแม่คนเท่าก็ได้แล้วลูกเก้าแปดหาก็ได้แล้วลูก
ค่ะ
ค่ะคุณยายไปหาคนเดียวบ่คะไปหาปลา
ไปหาผู้เดียวตัว
อ๋อค่ะ
อืมเห็นเขาพ่อนั่นงมบักหอยน้ำกันจะกี่ แล้วก็ซอบะเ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 บะบะแม่
อ๋อผู้เฒ่าผู้เก่าเลยเนาะค่ะ
เพิ่น
ผู้เฒ่าผู้เฒ่า
เพิ่นมาจั่งใดคุณยายเพิ่นมาหาปลานำนี่บ่คะ
เพิ่นก็มาหาปลาตัว
อ๋อเพิ่นมาหาปลานำกันกับคุณยายนี่บ่
จ้า เขาเขาก็ยังได้ปลาคือกันเนาะ
อ๋อ มารอบนี้มาหาปลาบ่เอาบักหอยแล้ว
ค่ะ
บ่เอาบ่หอยแล้วหันเอาบ่หอยชุดนี้เพิ่นเอาปลาแม่ปลากระเป็ดแฮกะหา
ค่ะ ค่ะ
ไอ้แม่แปลว่าไงบัดเอ้านักข่าวจะไปทางไหนก็เรื่องของนักข่าวแล้วจ้า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ รอบนี้คุณยายเพิ่นก็ให้สามแปดห้ากับเก้าแปดห้าค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งคุณยายเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้เอาแหไปตึกปลาเนาะค่ะก็ได้ปลามาพอดีพองามเพิ่นว่ารอบนี้บ้านนี้ได้แบ่งเพิ่นบ่คุณยายปลา
บ่ได้แบ่งลูก
เพิ่นให้คุณยายเบิด
เพิ่นให้เพิ่นให้ให้หนูเบิด
ให้ยายเบิด
จ้า
ค่ะ
มันก็เข้าตัวล่ะ
ค่ะ
ที่แปลว่าตรงไหนล่ะนักข่าว
ค่ะ
ค่ะ
ปลากระเป็ดแฮกะหาสามก็บอกว่าสามที่ล่ะคันจะเอาคนเฒ่าเว่าเอาเอาเอาที่ละคนเฒ่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เก้าแปดหาเอาที่ลูก
รอบนี้มั่นใจแม่นบ่คะคุณยาย
เอามันใจอยู่แล้วแม่
ค่ะ
ชื่อที่ละเลขเจ้านี่
ค่ะ
นี่อยากได้เบิดรถเบิดเรือชื่อที่ล่ะ
ค่ะ
หืม
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางความฝันของคุณยายไลเพิ่นฝันค่ะ
แม่คิดเห็นเบิดคืนเด้อ
ค่ะ รอบนี้ก็ได้มาติดตามเป็นรอบแรกค่ะท่านผู้ชมก็สิมีโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งค่ะ แต่ว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยก็สิไปหาคุณยายอยู่กระท่อมน้อยคือเก่าเนาะค่ะ
จ้าไปกระสอบหน่อยแม่เด้อลูกเด้อแม่เอานมสมนมแดงไปให้เพิ่นกินแล้วลูก
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เออ
ค่ะ
แม่บ่ลืมเพิ่นไหนสั่นแพ้แม่ได้อลูก
ค่ะ
อ่าเพิ่นกินแล้วแม่ก็บอกเพิ่นว่า
อืม ถวายทุกรอบแม่นบ่คุณยาย
แม่ถวายแล้วลูกแม่ก็ถือยี่สิบบาทเลขมันล็อก
อ๋อ
<laughs> เลขมันอันลูกแปดร้อยแม่ก็เอาตัวยี่สิบบาทนี่
ค่ะ
ค่ะ
ใส่ค่าเหล้าค่ายาเนี่ยอู้ยตัวเดือนไรสักแม่เถอะแม่นี่เนาะเพิ่นคิวอยู่ได้อย่าว่าเพิ่นบ่คิวเด้อ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ลูกเอ้ย
หลายงวดซ้อนเนาะคุณยายเนาะ
โอ้ยหัวขวดเลยลูก
อื
หัวที่เจ็ดจักสว่างไหนเลยลูกเพิ่นก็ให้จังซี่เนาะ
ม
ค่ะ
ตามตามแม่สัมผัสได้ลูก
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าพังมึงแต่แม่ไปสินอนรับหรือบ่นอนรับหันแม่คิดบัดคืนเลยคิดยำเด็กเลย
ค่ะ
เด็กสองศูนย์แม่คิด
อืม
ค่ะ
บัดคืนเลย
คุณยายคิดเนาะค่ะ
มัก มักตัวใดคักกว่าหมู่
โอ้ยว่างัน
งวดนี้นะ
งวดนี้บอกนักแปดหาเด้อลูกเด้อ
มักเด้อ
นักแปดหาอยู่แต่ว่าคำชุดตายจักสิวางไหนให้
ค่ะ
ให้แม่เขาคมพันอีกก่อนคงชุดตายแม่สิบอกลูกหลาน
ค่ะโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
จ้า
บัดนี้ความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีหยังเลยมันจะนอนรับขับมวนล่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายไลหลายๆค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝัน มาให้แนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมงวดที่เจ็ดค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณยายหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ให้ร่ำรวยลูกเด้
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
อ
ะ
ค่
ร่ำรวยลูก
ขอบคุณค่
ะ
ร่ำรวยร่ำรวยลูกเอ้ยสร้างเงินหมื่นเงินแสนมาให้แม่ใหญ่เด้อลูกเด้อ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณยายไล่เนาะค่ะเนาะสามแปดห้า เก้าแปดห้าค่ะประจำงวดวันที่สิบหกตุลาคมค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะคุณยายไล่นี่เพิ่นฝันต่องวดเนาะค่ะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วหกงวดเจ็ดงวดซ้อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเด้อค่ะสำหรับตัวเลขและก็แนวทางของคุณยายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าไปตึกแหค่ะมีผู้ชายสามคนเนาะค่ะเนาะตึกแหได้ปลาหลายค่ะคุณยายเพิ่นว่าตีเป็นตัวเลขให้แหห้าปลาแปดค่ะผู้ชายสามคนก็ สามแปดห้าหรือว่าห้าแปดสาม เวียนวนเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมตัดหน้าตัดหลังเอาแล้วก็เก้าแปดห้าก็ได้ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน โชคโชคหมานหมานกับตัวเลข ของคุณยายไล่เนาะค่ะเนาะก็มาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางคือเก่าค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชม ที่กดเข้ามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดเข้ามาเบิ่งคลิปจนจบเนาะค่ะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน มีแต่ความสุขความเจริญค่ะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะถูกเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของคุณยายไล่ค่ะฝันว่าไปตึกแหมีผู้ชายสามคนเนาะค่ะเนาะตึกแห ได้ปลาหลายค่ะ แหห้าปลาแปดผู้ชายสามคนก็เอาเป็นสามเลยคุณยายเพิ่นว่าแปดสามห้า สามแปดห้า เก้าแปดห้าเนาะค่ะท่านผู้ชมตัดหน้าตัดหลังเอาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะคันหม้องใดมีโตเลขหรือว่ามีเรื่องเล่าวความฝันมีเลขดีเลขเด็ดอยู่หม้องใด แอดกะสิไปติดตามตัวเลขติดตามแนวทางมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคโชคหมานหมานกับตัวเลขของคุณยายไล่ค่ะสวัสดีค่ะ